ภาพยนตร์ชีวิตจริงที่แบตเตอรี่ไม่เคยหมดตอน Vivo Y19s 5G เปิดฉากในราคาถูก แต่คำถามสำคัญคือเราจะยอมทนกับสเปคแบบนี้เพื่อแลกกับความคุ้มค่าหรือเปล่า มาเจาะลึกเรื่องราวนี้ด้วยกันเพื่อให้คุณตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด Vivo กำลังสร้างปรากฏการณ์ในตลาดสมาร์ทโฟน ราคาประหยัดอีกครั้ง ด้วยการประกาศเปิดตัว Vivo Y19s 5G ในอินเดีย ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สร้างขึ้น เพื่อคนกลุ่มใหญ่ ที่มีงบจำกัด แต่ยังต้องการสมาร์ทโฟนที่มีฟีเจอร์ครบครันสำหรับชีวิตประจำวันแบบไม่ยุ่งยาก และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม จุดเด่นหลักของรุ่นนี้คือหน้าจอขนาดใหญ่ ถึง 6.74 นิ้วที่มาพร้อมกับอัตรารีเฟรช 90 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกม เป็นไปอย่างราบรื่นเหมือนน้ำไหล สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจสงสัยอัตรารีเฟรช 90 Hz หมายถึงหน้าจออัปเดตภาพได้ 90 ครั้งต่อวินาที จึงดูลื่นไหลมากกว่าหน้าจอปกติ นอกจากนี้ยังขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Dimensity 6300 ที่สร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรม 6nm ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้การประมวลผลรวดเร็ว และประหยัดพลังงานได้ดีขึ้น สถาปัตยกรรม 6nm เป็นการผลิตชิปในขนาดเล็กมาก ทำให้อุปกรณ์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ร้อนเกินไป และที่ขาดไม่ได้เลยคือแบตเตอรี่ขนาดมหึมา 6000 mAh ที่รับรองว่าคุณจะใช้งานได้ทั้งวัน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดกลางคัน ตัวเครื่องมีขนาดหนา 8.19 มิลลิเมตร และน้ำหนัก 199 กรัมทำให้ถือใช้งานได้อย่างสบายมือพร้อมรองรับการชาร์จเร็ว 15W แม้ว่าหน้าจอจะเป็นแบบ LCD ความละเอียด HD 1600x 720 พิกเซล แต่ก็ให้ความสว่างสูงสุดถึง 700 nits ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้กลางแจ้ง และมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 15 ที่ครอบทับด้วย Funtouch OS 15 ที่ใช้งานง่าย และมีฟีเจอร์เสริมมากมาย ด้านการถ่ายภาพอาจต้องบอกตรงๆว่าอาจไม่โดดเด่นมากนัก เพราะมาพร้อมกล้องหลัก 13 ล้านพิกเซลคู่กับเซ็นเซอร์เสริม 0.08 ล้านพิกเซล และกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลเท่านั้น สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับการถ่ายภาพล้านพิกเซลหมายถึงจำนวนจุดภาพที่กล้องจับได้ยิ่งสูงยิ่งละเอียดแต่ที่นี่อาจไม่เพียงพอสำหรับผู้ที่ชอบถ่ายรูปในที่แสงน้อย แต่ก็มีการเสริมความทนทานด้วยมาตรฐาน IP64 ที่กันฝุ่น และน้ำได้ระดับหนึ่ง IP64 หมายถึงป้องกันฝุ่น ได้เต็มรูปแบบและทนน้ำกระเซ็นแต่ไม่เหมาะสำหรับการแช่ในน้ำลึก รองรับ 5G แบบ Dual SIM และ More มีเซ็นเซอร์ลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องมีให้เลือก 2 สีคือ Majestic Green และ Titanium Silver โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1999 รูปีหรือเทียบเท่ากับ 4,013 บาท มีเด้งวิเคราะห์ Vivo Y19s 5G ความสมดุลที่เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ แต่จริงๆ แล้วมันคุ้มหรือไม่ การเปิดตัว Vivo Y19s 5G นี้แสดงให้เห็นถึงแผนการตลาดที่เฉียบคมของ Vivo ในตลาดอินเดียนั่นคือ ความคุ้มค่าต้องมาก่อนก่อนอื่น สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อครอบครองตลาดระดับเริ่มต้นด้วยการมอบตัวเลขที่ดูน่าดึงดูด และง่ายต่อการขายแก่ผู้บริโภคที่มองหาความคุ้มค่าเช่นแบตเตอรี่ 6000 mAh ที่ใหญ่โตมั่นใจ หน้าจอ 6.74 นิ้วที่กว้างใหญ่พอดีกับการดูหนัง หรือเล่นเกม และการเชื่อมต่อ 5G ที่เร็วยิ่งกว่าที่หลายคนคาดคิด 5G เป็นเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเร็วมากเหมาะสำหรับการสตรีมวิดีโอหรือโหลดไฟล์ขนาดใหญ่โดยไม่ สะดุด แต่มาถึงจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจเกิดความเห็นต่าง เพื่อให้ได้ราคาที่ถูกขนาดนี้ Vivo ต้องลดต้นทุนอย่างจริงจังในส่วนที่ไม่ใช่ตัวเลขหลักเช่นการใช้หน้าจอที่มีความละเอียดเพียง HD ซึ่งสำหรับหน้าจอขนาดใหญ่เช่นนี้ในยุคปัจจุบันถือว่าต่ำมาก เพราะภาพอาจดูหยาบกร้าน เมื่อเทียบกับ Full HD หรือ 4K และอาจทำให้สายตาล้าสายเมื่อใช้เวลานาน นี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามไป และการประหยัดอย่างสุดขีดกับสเปคกล้อง กล้องหลัก 13 MP และกล้องเสริม 0.08 MP ซึ่งอาจไม่เพียงพอสำหรับการถ่ายภาพในที่แสงน้อย หรือภาพเซลฟี่ชัดเจน แต่ผู้ใช้ทั่วไปอาจไม่สนใจถ้าเปรียบกับแบตเตอรี่ที่อึดยาวการทำตลาด ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 4,013 บาท ทำให้ Vivo ดึงดูดลูกค้าที่ต้องการ ความทนทาน และขนาดที่ใหญ่ โดยไม่คำนึงถึงรายละเอียดสเปคที่เน้นคุณภาพ เช่นความละเอียดหน้าจอหรือประสิทธิภาพกล้อง ซึ่งกลยุทธ์นี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับแบรนด์ที่มุ่งเน้นยอดขายในประเทศกำลังพัฒนา และนี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องถกเถียง คุณคิดเช่นไร เราโฟกัสที่ความคุ้มค่าแบบนี้ดีหรือไม่ หรือว่าในที่สุด เราควรให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าขนาด บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และช่วยกันอภิปรายว่ากลยุทธ์ของ Vivo จะส่งผลต่อตลาดสมาร์ทโฟนในอนาคตอย่างไร Source Gizmochannel https://www.gizmochannel.com/2025/11/02/vivo-y19s-5g-launch/ แชร์บทความนี้กับเพื่อนๆ